สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่นนนี่ก็จะมา เล่นฟีฟ่า นั่นเองค่ะก่อนเลยเลย ที่ฟาร์กตรงนี้ เชียว เปิด เกมโอเคแบบได้ จะได้ได้ ได้ได้ได้ อะตะรุย บาเลีย ไม่คิดว่าห้องอาผ้าผมนี้ผมเหรอ ทำไมมันนุ่ม โอเคนะคะโน้ตแป๊บนึงนะ เจอดีกันทำ กี่อามาโอเคนี่นะคะมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะ ใช่ อามา อะไรที่ โอเคแล้วเราก็มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะ นี่ ทุกคนมีตัวละครกี่ตัวพี่มีแค่ พี่มีแค่เก้าตัวเองเกือบ
Falling.
นี่นะคะทุกคนแล้วก็จะมี
Falling is free.
ที่แบบตัวละครที่แลก เงินได้นะคะ
Who's coming to my concert?
เออเอาตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ด้วยค่ะสามารถซื้อกันได้เลยนะ
Spread your wings.
โอเคแล้วพี่โนเนี่ยจะให้ทุกคนอุ๊ย กดผิด ไอ้พี่นนนี่เอ้ยไม่ใช่ ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ตรงนี้เลยตรงคำว่าร้านค้านะคะ โอเคนะกดเข้าไป แล้วให้ทุกคน กดไปที่แฟชั่นนะคะ คำว่าแฟชั่น แล้วให้ทุกคน เดี๋ยวนะ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ากดเข้าไป ให้เลื่อนนะ นี่เลยค่ะทุกคนมันก็จะมีแบบนี้เลยนะ แบบชุดใช้เอ่อใช้เงินนะคะลองมีเงินกี่อัน ก็สามารถซื้อได้หมดนะคะ โอเคนะคะ แบบนี้เลยนะคะที่แบบนี้ที่ชอบนะ นี่เลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนนี่ก็จะมีชุดอีกอันนึง ก็อีกอันนึงเยอะเลยนี่มีชุดนักเรียนด้วยนะ สวยมาก แล้วเราก็เลื่อนไปอีกก็จะเห็นแบบก็จะมีจำนวนไม่มากนะ ก็ให้ทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดผิดอีกแล้ว ให้คนกดไปที่ตรงนี้ จะไปที่กางเกงนะคะ ไปกางเกงแล้วใช่ไหม ก็เลื่อน เลื่อน นี่เลยค่ะ ก็จะมีกระโปรงนักเรียนนะคะ แบบเข้ากับชุดมาก นี่เลยราคาไม่ ขอเอานะ นี่เลยนะคะ นี้ก็ใช้อันนี้ได้นะคะ แล้วก็กางเกงอื่นนะคะ ก็สามารถได้เหมือนกัน กางเกงสั้นก็มีนะคะ สวยมาก นี่เลยค่ะ กางเกงขายาว สวยมากเลยนะคะเนี่ย ไปหาซื้อกันได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม กดเงินเราก็จะได้รับเลย แล้วก็ให้ทุกคนกดไปที่ ตรงนี้นะคะ กดไปที่รองเท้านะคะ ที่รองเท้าแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วมันก็จะมีแบบใครมีเพชรก็สามารถซื้อได้แบบไม่ เก้าเห็นไหมคะคนที่ชอบมาให้คนเลื่อนเลยค่ะ แล้วก็จะมีรองเท้าเลยนะคะเนี่ยแบบราคาไม่แพงสวยมาก นี่นะคะสีขาว สีฟ้าก็มีนะคะ ก็เป็นของผู้ อันนี้เป็นผู้ชายนะคะ รองเท้าเปล่าไม่ได้ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าแบบนี้เลย โอเคค่ะ พี่นุนี่ไปอาบน้ำก่อน ปิดโทรศัพท์ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปกันใหม่ พอเรียกอาบน้ำแล้ว โอเคนะ บ๊ายบาย เอ้า เราทำยังไงวะเนี่ย โอเคนะ ไปอาบน้ำก่อน